สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTP Channel นะครับ ลืมกันหรือยังเอ่ยนะครับอยู่นี่อยู่กับเกมUltraman Fighting Evolution Ultraman Fighting Evolution 3 นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นโหมดเรื่องแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเล่นไปมันก็หัวร้อนครับ ต้องแบบ รอเขาเรียกว่าอะไรนะ รอแบบ แบบมีเวลามากกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เรียนอย่างเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่ มี4 เดือน 5 เดือนแล้วมั้งผมไม่ได้ลงคลิปอะผมมีแต่เรียนอย่างเดียวเลยไม่มีเวลาว่าง ช่วงนี้ก็ฝึกงานครับ วันนี้ก็หยุด วัน 2 วันนะครับ วันนี้รู้สึกแบบ ท้องเสียทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้เล่นโหมดในเรื่องครับ เราจะมาเล่น ศึกบอส5ตัวครับเช่นเคยครับ บอส5ตัวน่าจะนี้หรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจ นะครับสู้กับบอส5ตัวน่าจะใช่นะครับ น้องๆอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมา เขาเรียกว่าอะไรจะมาทำให้นะครับ อันนี้เราจะมาเล่นอุลตร้าแมนเลเจนด์นะครับเลเจนด์เลเจนด์นะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนครับเพราะว่าโหดสุดๆโหดที่สุดในเรื่องนะครับอุลตร้าแมนเลเจนด์นะครับ มาครับตัวแรกมาเจอกับคิงโจนะครับมาครับ คิงโจเจอกับเลเจนด์ โคตรเท่อะบอกเลย ถึงจะอุลตร้าแมนจะไม่มีเสียงนะครับ ลืมไปแล้วเล่นยังไงกันเนี่ย ว่าเราต้องเล่นยังไงมาดูกัน มีโหมดสอนเล่นปะ <laughs> ค่อยรู้จำไม่ค่อยได้ละ ครับโอ้ภาพอาจจะ slow หน่อย เฮ้ย โอ้โหโคตร slow อ่ะไม่หน่อยละ slow จะจัด นี่ไง เลเจนด์นะเลเจนด์เหรอโอ้ไม่ใช่ดิคิงโจเหรอพูดผิด จับโยนไปดีครับเลเจนด์ เตะไม่โดนได้เลเจนด์ ครับ อึ๊บโอ้ยทำอะไร เฮ้ยจะโดนคิงโจใส่แล้วน่ะ โดนคิงโจโอ้โห อะไรกันเนี่ยเลเจนด์ โดนคิงโจแล้วมา ตบแม่งเลย นี่แน่ เฮ้ยไปไหนเดี๋ยวเราขอกระโดดถีบได้ปะ กระโดดถีบทีนึงไม่ใช่ดิกระโดดถีบตรงไหนจำไม่ได้ละโอ้โห <laughs> ต้องกดไงอ่ะอุ้ย โอ้โหแม่เลเจนด์โดนคิงโจอัดอะไรวะเนี่ย โอ้ยกดจำไม่ได้แล้วกดเล่น ต้องฝึกแล้วอันนี้ผมคือผมเข้าเกมมาแล้วผมเล่นเลยนะผมไม่ได้ฝึกอะไรทั้งนั้นนะ นี่แน่ มาละหมัด กันก่อน เฮ้ยแล้วก็หมัดเอ้า เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ มันกันอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนแป๊บนึง เราต้องกระโดดทีบดิเฮ้ยกระโดดทีบแบบ อะไรวะเฮ้ย มันทะลุได้ไงอ่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วนี่ไงนี่ไง ปิดเกมฮะจังหวะนี้ ปิดเกมครับลาก่อนครับ มาได้ตาของฉัน มาครับโอ้โหพลัง รวบรวมครับ แล้วก็ปล่อยออกมา นี่สลายครับ สลายเป็นจุน <laughs> สลายครับ จ้า โอเคครับ โอ้โหตัวต่อไป โกโมล่าเหรอ น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นโกโมล่านะครับ คิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนเลยทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังเก็บตังค์นะครับ ว่าจะเบิกคอมใหม่นะครับอยากได้คอมมากตอนนี้คอมเก่ามัน สเปเล่เฮ่มากเลยครับตอนนี้ เล่นเกมอะไรแทบไม่ได้เลยครับ แบบมันเก่าแล้วมันจะพังแล้ว <laughs> มันจะพังแล้ว มานี่ครับโกมาล่า เฮ้ย นี่แน่ จับโยนจับโยน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนห่างฟาดละ ไม่ได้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 นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะจับก่อนจับก่อน อุ้ยใจเย็นพี่นี่กันได้เป็นไงล่ะ ทีไปดิที มา ไอ้น้องมานี่ดีน้องน้องลุกมา น้องลุกขึ้น ลุกขึ้นมา โอ้โหโยนอีกละ นี่มันอยู่ตัวโยนครับ ไป ปิดเกมกันทีโอ้ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วกูเกือบไป มา โกมาล่าอยู่กับกู เจอกู กดครับกดโอ้โหแม่งมันฝืดจังเลย คอมไม่ไหวแล้วมันฝืดจัด ดูครับดูยาวๆไปครับอุลตร้าแมนเลเจนด์นะครับ นี่ ปล่อยพลังนะครับ ตูม ไม่เหลือซากเอาคือ โอ้โหมันตัวต่อไปนะครับจะเป็นไอ้ก้ามปูนะ คิดถึงเหมือนกันในก้ามปูไม่ได้เล่นนานละ ตอนนี้เริ่มเล่นเข้ามือหน่อยแล้วนะทุกคน นี่แน่นี่แน่เฮ้ย โดดเตะโดดเตะ ถ้ากดสามเหลี่ยมมันพลังไอ้ตรงหลอดแดงมันขึ้นเร็วมากเลยนะ มา ชึบขอกระโดดจับหน่อยทีนึงนี่แน่ ขวาซ้าย ขวา ซ้าย เป็นไงมันอาจจะฝืดๆหน่อยครับ คอมมันกากนะทุกคน เฮ้ย ใครมีใครอยากให้ผมซื้อคอมใหม่ก็อุ้ย โดนหนีบ Legend กูโดนหนีบซะแล้ว มันเกี่ยวกับด่านแล้วแหละ เลเจนด์กู Legend กูไม่เป็นท่าเลย จบไวจังวะเฮ้ย เฮ้ยทำไมไอ้ก้ามปูมันจบไวจังวะ โอ้โห ลาก่อนนะก้ามปู รักนายเสมอนะ ย่อยสลายเป็นผุยผง โอ้โหมันเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วชื่ออะไรโบตันเหรอ ไอ้ตัวนี้แม่งโคตรมันชอบหายตัว เพราะว่าตัวนี้มันเก่งสุดในสัตว์ประหลาดแล้วมั้งเนี่ย หรือเซตตันเนี่ยมันหายตัวอีกแล้วเนี่ย เฮ้อ มาเจอเลเจนด์หน่อยเป็นไงโอ้โหแม่งเป็นคู่ปรับที่โคตรสูสีเลย คู่ปรับสูสีกับมันเลยบูตันใช่ป่ะมันชื่ออะไร โดดอีกแล้ว นี่แน่หลังหักไปดีหลังหักไปดีครับ เฮ้ย เฮ้ยมันหลบได้ นี่เอาไปอีกทีนึงเอาไปอีกทีนึงผมต้องรีบจบให้บูตันแม่งมันโหดจริง รีบจบสักทีเถอะนี่แน่นี่แน่ ผมไม่อยากเจอบูตันเลยมันโหดมากเลยไอ้ น่าจะชื่อบูตันนะที่เท่าที่จำได้ มา ได้เวลาจบปิดเกมครับ มึงเก่งจริงบูตันไม่อยากเจอมึงเลยปะ เหนื่อยอะเจอมึงกูพูดเลยเจอมึงไม่โคตรเหนื่อยอะ วันๆเอาแต่หายตัว ย่อยสลายเป็นผุยผง โอ้โหเซตตัน เจอเซตตันนะทุกคนเมื่อกี้ก็บูตันละอันนี้เจอเซตตันต่อ แต่ไม่เป็นไรครับยังไงเลเจนด์เราก็ตึงอยู่แล้วอุลตร้าแมนเลเจนด์เรามันเก่งอยู่แล้วนะครับทุกคน มา เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ หายตัวอีกแล้วโคตรเกลียดเลยฮีโร่หายตัวสัตว์ประหลาดหายตัวเนี่ย เฮ้ย เราต้องรีบจบMy God โอ้ย ไม่ทันละเฮ้ยมันทำไมด่านนี้มัน slow จังเฮ้ย ฮะทำไมด่านนี้มัน slow จัง โอ้ยค้าง อาจจะฝืนๆหน่อยนะทุกคน ดูทนดูไปหน่อยครับเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อคอมละ แต่ก็อาจจะนานหน่อยครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ ถ้าใครใจดีก็มอบ ซื้อคอมให้สักเครื่องหนึ่งก็ยังดีนะ เฮ้ย นี่แน่อุ้ยไม่โดน นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มาตัวสุดท้ายครับบอกตัวสุดท้ายจบสักที บายเลเจนด์ โอเคครับ ถ้ามีเวลาครับต่อไปก็จะทำแบบโหมดเรื่องอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ คอมมันกากเลยนะทุกคนแบบคอมมันแทบเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยนะครับจะ cast เกมหลายๆเกมก็ คอมก็ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะหาอัดในโทรศัพท์ดีกว่านะครับ คอมมันแบบโทรศัพท์ยังแรงกว่าคอมอ่ะคิดดูอ่ะทุกคนจริงๆนะครับโทรศัพท์แม่งยังแรงกว่าคอมอ่ะ โอ้โหได้ด่านใหม่ด้วย ด่านอะไรวะเนี่ยด่านเคนเหรอด่านเคนอุ้ยด่านเฮ้ยด่าน แมกมาเหรอ อุ้ยมีหลายตัวเลยนะครับอุ้ยด่านนี้อีกด่านอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอ โอ้มีหลายตัวมากเลยครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ part หน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกครับเกมมาสค์ไรเดอร์อยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ